สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ยักษ์อยากเล่านะครับเหมือนเช่นเคยครับ story ในโลกของหนังแบบนี้นะครับเล่าสู่กันฟังแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อนนะครับเหมือนพี่เล่าให้น้องน้องเล่าให้พี่เพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังครับแล้วแต่สถานะแล้วแต่รสนิยมเหมือนเดิมนะครับใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยนะครับหรือว่าใครอยากจะสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับก็มีช่องทางในการเปิดรับสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วขอบคุณล่วงหน้าเลยครับ วันนี้เป็นเรื่องของผู้หญิงครับสาวๆสวยๆกันหน่อยนะครับที่เกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับโลกของลูกหนังนะครับ ซึ่งถ้าให้นึกภาพเร็วๆนะครับเราได้เห็นอแมนดา สไตฟลีย์ใช่ไหมฮะที่เป็นคนที่ดีลทำให้นิวคาสเซิลนั้นได้เจ้าของใหม่นะครับโอ้โหเป็นกลุ่มทุนเงินหนามากนะครับว่าเป็นหนึ่งในเจ้าของที่รวยที่สุดในโลกของสโมสรฟุตบอลนะครับหรือถ้าเอาอย่าง ใกล้ๆตัวหน่อยในบ้านเรานะฮะก็คุณแป้งนะฮะนวลพรรณล่ำซำครับผู้จัดการทีมชาติไทยชุดปัจจุบันครับที่เพิ่งคว้าแชมป์ AFF Suzuki Cup มานั่นแหละครับรวมถึง เป็นประธานสโมสรการท่าเรือด้วยนะครับซึ่งเรารับทราบข่าวสารกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ถ้า จะเอาอยู่ในระดับที่ ได้รับการยอมรับ ในวงกว้าง แต่ไม่ค่อยได้ตกเป็นข่าวเท่าไหร่นะฮะมันเลยยิ่งทำให้เธอดูน่าสนใจน่าค้นหามากขึ้น ผมว่าหนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของ มารีน่ากรานอฟสกายาครับ ผู้อำนวยการสโมสรของเชลซีเนี่ยแหละครับ ที่เราเห็นกันตามบนหน้าสื่อนะครับว่าเวลามีการเปิดตัวนักเตะใหม่มีการต่อสัญญานักเตะใหม่อะไรต่างๆนานา คนที่เป็นตัวแทนของสโมสรก็คือเธอเนี่ยแหละครับ คำถามก็คือเธอคือใครครับ แล้วเข้ามาอยู่ในตำแหน่ง เป็นอยู่ในขั้นแบบผู้บริหารระดับสูงของเชลซีได้ยังไงแล้วแนวทางวิธีการทำงานแนวคิด เป็นยังไง น่าสนใจครับ กับผู้หญิงคนนี้ครับ ที่เธอถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้หญิงในวงการฟุตบอลที่ทรงอิทธิพลคนหนึ่งณปัจจุบันนี้ครับมารีน่ากรานอฟสกายาครับ มกราคม 2011 เฟร์นันโด ตอเรสย้ายจากลิเวอร์พูลมาเชลซี50 ล้านปอนด์ ซึ่งมารีน่าก็เป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ที่อยู่ในดีลนั้นแล้วกันนะครับ แต่ถ้าจากการวิเคราะห์ในมูลค่าหรือทางเศรษฐกิจนะครับ หลายเจ้าบอกว่าดีลนั้นเนี่ยมันทำให้เชลซียกระดับตัวเองในความน่าเชื่อถือบนโลกการลงทุน ซึ่งถ้าเรามองว่าความล้มเหลวในสนามใช่ครับส่วนหนึ่งแต่นอกสนามเนี่ยมันทำให้สโมสรเติบโตขึ้น ผมเริ่มที่รัสเซียครับเธอเป็นลูกครึ่ง รัสเซียกับแคนาดานะฮะแล้วก็เรียนจบจากมหาวิทยาลัยมอสโกเนี่ยในปี 1997 ครับ ในสาขาภาษาต่างประเทศนะฮะรวมถึงการบริหารจัดการด้วยนะฮะ ซึ่งพอเรียนจบปุ๊บนะครับ เธอก็ได้รับเลือกเข้ามาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวครับของโรมันอับราโมวิชครับใช่ครับเจ้าของเชลซีณปัจจุบันเนี่ยนะฮะเสี่ยหมีของเราเนี่ยแหละครับเท่ากับว่าเธอได้เริ่มทำงานกับอับราโมวิชตั้งแต่เรียนจบเลยครับปี 97 แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นบริษัทชื่อว่าซิปเนฟนะครับในบ้านเกิดของเธอที่รัสเซีย จนกระทั่งอับราโมวิชย้ายมาลงทุนที่อังกฤษครับในปี 2003 เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรเชลซี มารีน่าก็ตามมาด้วยครับแต่ว่ายังไม่ได้เข้ามาอยู่ในวงจรของสโมสรเชลซีนะครับเธอเข้ามาทำงานเป็นตัวแทนของอับราโมวิชเนี่ย อีกบริษัทหนึ่งครับที่ชื่อว่า Millhouse Capital ซึ่งก็เป็นบริษัทของเสี่ยหมีเขานั่นแหละครับเข้ามาบริหารจัดการดูแลต่างๆแต่จุดเริ่มต้นที่มันเกี่ยวข้องกับเชลซีจริงๆก็คือปี 2010 ครับ เพราะว่าอับราโมวิชเนี่ย ดึงเธอเข้ามาแล้วก็ให้มาดูในเรื่องรายละเอียดเอกสารสัญญาต่างๆเวลาจะมีดีลในการซื้อขายบรรดานักฟุตบอลครับ ด้วยความที่เป็นคนละเอียดครับ ไว้เนื้อเชื่อใจได้นะครับทำงานกันมาหลายปีแล้ว มารีน่าก็เลยเริ่มมามีส่วนเกี่ยวข้องกับเชลซีในปีนั้นครับ 2010 จนกระทั่ง 2013 ครับก้าวขึ้นมาอยู่ในบอร์ดบริหารครับเป็นหนึ่งในสมาชิกของบอร์ดบริหาร และก็ปี 2014 ครับถูกผลักดันขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการของสโมสรครับ ซึ่งเธอทำงานตรงนั้นน่ะอยู่เบื้องหลังมานานมากนะครับเพียงแต่ว่า ในช่วงที่เราได้เห็นหน้าเธอบ่อยๆในช่วงเนี้ย มันเป็นเพราะว่าทางโรมันอับราโมวิชเนี่ยไม่สามารถเดินทางเข้าออกอังกฤษได้เหมือนเดิมนะครับจะมาแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหขั้นตอนยุ่งยากมากมายซึ่งถูกวิเคราะห์จากบรรดาสื่อมวลชนครับว่าเฮ้ยความสัมพันธ์ระหว่างอังกฤษกับรัสเซียเนี่ย ช่วงหลังมันไม่ค่อยกินเส้นกันนะฮะมันมีรายละเอียดปลีกย่อยมากมายครับในเรื่องของธุรกิจของอับราโมวิชด้วยก็เลยทำให้ถูกปฏิเสธวีซ่าในการเข้าอังกฤษเนี่ยอยู่บ่อยครั้ง จนทั้งเธอนะครับถูกผลักดันขึ้นมาอยู่ข้างหน้าจอมากขึ้นคล้ายๆว่า เป็นตัวแทนของโรมันอับราโมวิชโดยปริยายนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในเนื้องานเนี่ย เธอเกี่ยวข้องกับในเรื่องของตลาดซื้อขายมาตั้งแต่ปี 2010 แล้วครับแต่เพิ่งมาเนี่ยออกสื่อเยอะก็นี่แหละครับช่วง 2-3 ปีหลังนี่แหละนะครับ ถ้าลงลึกในรายละเอียดนะครับ ด้วยความที่ ภาษานะจบมาทางโดยตรงนะครับสื่อสาร สบายๆมากนะครับพูดได้หลายภาษาแล้วก็การบริหารจัดการเนี่ย เขาเรียกว่า เริ่มต้นเนี่ย ทำงานใหญ่เลย ก็คือเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของอับราโมวิชมันเลยถูกเคี่ยวเข็นถูก จ้ำจี้จ้ำไชถูกสอนทำให้เธอเติบโตมานะครับ ค่อนข้างจะ มองใน solution หนึ่งนะครับ ในโปรเจกต์หนึ่งก็ตามแต่เนี่ยมองแบบเป็นภาพใหญ่ๆมาก แล้วจะพยายาม ให้มันมีจุดอ่อนหรือรอยรั่วเนี่ยน้อยที่สุดนะฮะ ด้วยความที่ เป็นหนึ่งในเบื้องหลังของตลาดซื้อขายมาช้านานครับ connection สำคัญมาก เธอมีหัวหน้าทีมงาน scout ในระดับนานาชาตินะครับตีแผ่ไปทั่วยุโรปแล้วก็เลยไปถึง หลากหลายทวีปนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือ super agent ครับในยุคที่เธอเริ่มต้นเนี่ยคนที่ดูใกล้ชิดแล้วก็ ทำธุรกิจด้วยบ่อยก็คือเคียชูรับเชียนครับ ก็นั่นแหละครับเป็นคนที่พานักเตะบราซิลหลายคนครับมาอยู่ที่เชลซีรวมถึงนักเตะอเมริกาใต้ด้วยนะครับที่เข้ามาอยู่ที่เชลซีก็ผ่านดีมาจากเคียชูรับเชียนนั่นแหละครับ ที่สำคัญครับเธอก็พร้อมเปิดรับทุกอย่าง ถ้าจะมีใครที่สามารถ ให้คำปรึกษาในเรื่องของฟุตบอลจริงๆนะครับอย่างเช่นในกรณีของเพเทอร์เช็คนะครับอดีตผู้รักษาประตูระดับตำนานของเชลซีเนี่ยก็ถูกดึงเข้ามานะฮะเป็นส่วนหนึ่งในการบริหารจัดการเนี่ยแหละครับซึ่งเช็คก็เป็นคนที่จะคอยให้คำปรึกษาในเรื่องของตัวนักฟุตบอลในเรื่องของ ความรู้ใหม่ๆที่บางเรื่องเธออาจจะเข้าไม่ถึงจริงๆเรียกได้ว่าพยายาม ปิดจุดอ่อนอุดรอยรั่วทั้งหมดครับในวงจรที่เธอทำงาน พยายามทำให้มันแบบชัวร์ที่สุด แม้ว่าเธอจะไม่ค่อยได้ออกสื่อหรือให้สัมภาษณ์มากเท่าไหร่นะครับ แต่บรรดาสำนักข่าวหลายๆเจ้าในอังกฤษเนี่ยก็พยายามขุดคุยหาครับว่าจริงๆแล้วเธอเป็นคนยังไงกันแน่นะฮะหรือมีแนวคิดในการทำงานอย่างไรกันแน่ จนกระทั่ง สื่อที่ออกมาเปิดเผยก็คือ The Athletic ครับ พูดคุยกับ เขาเรียกใช้ว่าเป็นแหล่งข่าวแล้วกันนะฮะเป็นหนึ่งใน ผู้บริหารแล้วก็เคยดีลงานกับมารีน่าเนี่ยหลายครั้งนะฮะ แต่ไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นใครหรือว่ามาจากสโมสรไหน หนึ่งคำที่แหล่งข่าวเปิดเผยก็คือมารีน่าเนี่ย จะมี แนวทางแล้วก็วิธีการที่มันชัดเจนครับนั่นคือคำว่า firm but fair ครับ firm but fair ก็ประมาณว่า มั่นคงชัดเจนแต่ยุติธรรมนะอะไรประมาณนั้นครับ แล้วก็บอกว่าเป็นคนแบบนี้ครับ เวลาดีลเจรจาต่างๆเนี่ยรู้จัก หนักรู้จักเบา มีจังหวะที่รุกคืบเข้าใส่บ้างมีจังหวะที่ ผ่อนปรนบ้าง มีครบหมดครบเครื่อง คือถ้าเป็นมวยนะครับก็โอ้โห อาวุธครบมือครับแล้วก็รู้จังหวะในการชกของตัวเอง ซึ่งมันต้องใช้ประสบการณ์ แล้วก็อย่าลืมว่าเธออยู่กับดีลในตลาดซื้อขายเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2010 ครับ ก็นับ 10 ปีแล้วเพราะฉะนั้น เขี้ยวลากดินแต่ยุติธรรม ชัดเจนมั่นคงในสิ่งที่ตัวเองคิดในสิ่งที่ตัวเองเชื่อแล้วก็กำลังทำอะไรอยู่ หลายครั้งที่เราเห็นดีลที่มันแบบ โอเคครับภาพจำนะครับภาพจำหรือความรู้สึกของเชลซีเนี่ยมันคือ สโมสรที่รวยอะครับมีเจ้าของที่รวย ใช้เงินแบบเป็นเบี้ยจ่ายเงินนู่นนี่นั่น แต่ถ้าไปลงลึกในแต่ละดีลนะครับ ที่มันเกิดขึ้น หลายๆครั้งก็สร้างเม็ดเงินกำไรนะครับ ต่อให้บางดีลใช่ครับอย่างเช่น มกราคม 2011 เฟร์ราน ตอเรสย้ายจากลิเวอร์พูลมาเชลซี50 ล้านปอนด์ ซึ่งมารีน่าก็ เป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ที่อยู่ในดีลนั้นแล้วกันนะครับ ทุกคนก็ พูดถึงว่าล้มเหลวครับ ย้ายมาเล่นไม่เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าจากการวิเคราะห์ในมูลค่าหรือทางเศรษฐกิจนะครับ หลายเจ้าบอกว่าดีลนั้นเนี่ยมันทำให้เชลซียกระดับตัวเองในความน่าเชื่อถือบนโลกการลงทุน ซึ่งถ้าเรามองว่าความล้มเหลวในสนามใช่ครับส่วนหนึ่งแต่นอกสนามเนี่ยมันทำให้สโมสรเติบโตขึ้น อีกหนึ่งผลงานชิ้นโบแดงก็คือปี 2016 ครับ ที่เธอเริ่มเจรจากับทางไนกี้ครับ โอ้พูดคุยกันยาวนานจนกระทั่งใช้เวลาในการดีลเนี่ยประมาณ1ปีครับ แล้วก็ได้สัญญาฉบับที่งดงามมากๆในตอนนั้นนะฮะ 2017 เนี่ยลงนามกันนะครับ ไนกี้จะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้กับเชลซีและจ่ายฤดูกาลละ 60 ล้านปอนด์ณเวลานั้นคือสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับ จนทำให้หลายทีมเริ่มดีดตัวขึ้นมาแมนยูไนเต็ดลิเวอร์พูลเองก็ตามแต่พยายามแซงหน้าขึ้นไปแต่ดีลนั้นเนี่ย เป็นผลงานชิ้นโบแดงจริงครับที่ทำให้มารีน่านั้นได้รับการยอมรับ หรือถ้ามองในแง่ของการ ผ่องถ่ายนักเตะนะครับ ที่เราคิดว่าโอ้โหเชลซีมีแต่ซื้อซื้อซื้อขาเข้าขาเข้าจ่ายเงินแบบตำน้ำพริกละลายแม่น้ำโอ้โหเปไม่หยุดอะไรประมาณนั้น แต่ในช่วงที่เธอเข้ามาเป็นหัวเรือใหญ่ ในตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ย สร้างกำไรในการขายนักเตะเนี่ยให้กับสโมสรไปแล้ว397ล้านปอนด์นะครับ ไม่น้อยนะครับเฉียด400ล้านปอนด์ครับ และในเมกะดีลที่มันสำคัญก็คือการปล่อยเอเดน อาซาร์ไปอยู่กับเรอัลมาดริดนั่นแหละครับโอ้โหเฟื่องฟูเลย มันเลยทำให้ งบบัญชีมีความสมดุลมากขึ้น แล้วก็ผลงานล่าสุดนะครับเมื่อปลายปีที่แล้วครับมารีน่าเพิ่งได้รับรางวัลนะครับ ในฐานะการเป็นผู้อำนวยการยอดเยี่ยมของสโมสรฟุตบอลยุโรปประจำปี 2021 ครับ ไปรับรางวัลนี้ที่อิตาลีซึ่งก็แน่นอนครับหลังจากที่รับรางวัลเสร็จปุ๊บสื่อท้องถิ่นอย่างตุโตสปอร์ตนะครับก็สัมภาษณ์นานๆครั้งที่เธอจะให้สัมภาษณ์แบบออกสื่อแบบจริงจังขนาดนี้ คำถามที่มันน่าสนใจก็คือ มันมีเคล็ดลับอะไรครับ เพราะซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยเชลซีได้แชมป์ยุโรป ด้วยการเข้ามาของโทมัสทูเคิลนะครับ นักข่าวก็เลยถามว่า มีเคล็ดลับอะไรครับ ที่ทำให้เชลซีนั้นประสบความสำเร็จ ขนาดนี้นะฮะ มารีน่าบอกว่า ถ้าจะพูดถึงเคล็ดลับนะครับคงไม่ได้มีอะไรเจาะจงขนาดนั้น หรืออย่างน้อยที่สุดถึงตอนนี้เธอก็ไม่รู้ว่า มันจะต้องใช้อะไรบ้างในการประสบความสำเร็จ ของโลกฟุตบอล เพราะแต่ละทีมแต่ละสโมสร มันก็มีเงื่อนไขปัจจัยเป้าหมายที่มันแตกต่างกันไปครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เธอยืนยันได้ครับสำหรับเชลซีในยุคนี้นะฮะ เธอยกมา2ข้อครับ1คือทีมเวิร์คครับความสมัครสามัคคีกันเข้าขากันทั้งในและนอกสนาม และ2คือการสื่อสารครับ การสื่อสารภายในองค์กรเนี่ยต้องชัดเจนและมองเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกัน เธอย้ำแค่2ข้อนี้ครับ ซึ่งมาริน่าบอกว่าเชลซีมี2ข้อนี้เป็นหลักใหญ่ๆแล้วทำได้ดีทั้งในและนอกสนามครับ นี่แหละครับ หนึ่งในผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลคนหนึ่งครับในโลกฟุตบอลยุคปัจจุบัน ผมคิดว่ามันเป็นอีกหนึ่งสีสันครับแต่ในความเป็นสีสันเนี่ย เธอคือของจริงครับ เธอเติบโตขึ้นมาไม่ใช่ว่าเป็นใครมาจากไหนไม่รู้อยู่ๆถูกผลักดันขึ้นมา แต่เธอทำงานตรงเนี้ย เรียนรู้กับโรมันอับราโมวิชเนี่ยตั้งแต่เรียนจบ เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการเจรจาซื้อขายนักเตะเนี่ยนับ10ปีแล้วครับเจอทั้ง ขึ้นมา อยู่บนพาดหัวข่าวอยู่เรื่อยๆก็ในช่วง 2-3 ปีหลังนี้เอง ซึ่งถ้าใครสงสัยว่าเฮ้ยจู่ๆมาได้ไง คำตอบคือ เธออยู่มานานแล้วครับ สั่งสมประสบการณ์เก็บเกี่ยว connection ต่างๆนะฮะเรียนรู้แก้ไขปัญหาหาทางออกให้กับสถานการณ์นั้นๆโดยที่ใช้คำที่ มันชัดเจนก็คือ firm but fair มั่นคงและยุติธรรม ในการพาตัวเองมาถึงทุกวันนี้ได้ ผมคิดว่าเธอเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่น่าสนใจครับถ้าเราจะใช้ วลีสวยๆอย่าง soft power นะครับ การมีผู้หญิงเข้ามาอยู่ในโลกของฟุตบอลและเป็นผู้หญิงที่เก่งกาจฉลาดเหลือเกินแล้วก็ ครบเครื่องรอบด้านนะฮะ แม้ว่าภายนอกอาจจะดู เรียบๆนะครับ แต่ในหัวในสมองเนี่ย คิดอยู่ตลอดเวลาทำยังไงได้ให้ การทำงานในโปรเจกต์นั้นๆเนี่ยประสบความสำเร็จได้ ซึ่งมารีน่า ตอบโจทย์ทุกอย่างครับ เป็นดอกไม้เหล็ก ที่น่าชื่นชมมากๆครับของเชลซีครับ คิดเห็นไงบ้างกับผู้หญิงคนนี้นะครับนอกจากสวยแล้วยังฉลาดยังเก่งด้วยนะฮะลองคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยแฟนๆเชลซีคอมเมนต์เข้ามาถึงเธอกันหน่อยนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวจะตามกดใจทุกคอมเมนต์เหมือนเช่นเคยนะฮะใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยนะครับหรือว่าใครอยากจะสมัครเป็นสมาชิกตอนนี้มีการเปิดรับเรียบร้อยแล้วฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ